เซ็นสัญญาไม่ครับสัญญาผู้สนับสนุนเนี่ย มันจะเป็นปีงบประมาณกับปีการแสดงหมอลำมันไม่เหมือนกัน ปีงบประมาณที่เป็นสากลเนี่ยเขาก็จะนับเป็นปีใช่ไหมฮะมกราถึงธันวาแต่ปีของหมอลำเนี่ยเราจะนับ กันยาถึงพฤษภา นะครับมันก็จะมาแบบบางตัวเขาจะซื้อ3 เดือนบางตัวซื้อ100 คิวระบุอีสานอย่างเงี้ยฮะบางตัวซื้อ50 คิวระบุอีสานบางตัว200 คิวระบุทั่วประเทศอะไรประมาณนี้ครับ แต่เราก็มีแถม ไม่ได้ฟิกตายตัวครับเราก็มีน้ำใจ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ แฟนๆใจฟูเลยใช่ครับเบอร์หนึ่งของผมคือนี่เลยครับทุกคนที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดบ้าน AB พี่แม่แม่บ้าน AB ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะฮะ มาอะไรกิจกรรมอะไรต่างๆ support ยินดีกับบอยกับแอนนี่ก็คือทุกๆคน นะฮะก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลยคือทุกคน อันเนี้ยผมหาซื้อไม่ได้ คุณแอนซื้อมาจากเซเว่น คุณแอนซื้อมาให้ผมแต่ผมไปตามในเซเว่นมันไม่มี พี่เพชรได้หาเสื้อนี่ให้ผมบอ พี่เพชรเจ้าได้เสื้อนี่ให้คอยบอ เจ้าได้ไปซื้อให้บอนี่
ไอ้เขาสั่งมาให้
บอ
แมนค่ะมื้ออื่นจังสิเขาไปเอา
โอเคครับ มันผมไม่อยากใช้สเปรย์ ฉีดสเปรย์เยอะแล้วทีนี้มันสูดดมเข้าไปในปอด ปอดก็บ่ค่อยดีช่วงโควิด ใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะครับดีใจไปเลยค่ะเอาจริงจริงเลยครับบ้าน AB บ้านแฟนเนี่ยบ้านแฟนคลับใจเกินร้อยทุกๆบ้านเนี่ยก็คือแฟนคลับก็คือผู้สนับสนุนเบอร์หนึ่งหมายเลขหนึ่งของผมเลย แต่ก็อย่าลืมนะครับถ้า รักใจเกินร้อยใครมารักเราเราก็ support ครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่มาสนับสนุนใจเกินร้อยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ อยู่ในท้องตลาด อยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่รอบตัวของทุกคนที่ทุกคนต้องใช้ต้องกินต้องจ่ายต้องไม่ว่าจะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ไม่ว่าจะเป็น ยาสีฟันคอเกตไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยฮะ ก็ต้องเลือกใช้ ปุ๋ยที่มาสนับสนุนใจเกินร้อยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น อาร์ตยากันยุงอะไรประมาณนี้ฮะ เบอร์ดี้โรบัสต้ากาแฟ ขอสนับสนุนตลอดชีพโอ้ยขอบคุณครับตลอดชีพใครชีพผมเลย รักไม่เปลี่ยนสนับสนุนตลอดไปขอบพระคุณครับพี่ชาย เนี่ยเห็นไปแบบ ดันน้องคณิ้ง ขออนุญาตทำผมนะครับอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ ของบอสบอยช่วยดึงเข้ากลุ่มด้วยนะคะไปที่เพจส่วนตัวแล้วค่ะโทรศัพท์เครื่องนี้เข้ากลุ่มไม่ได้ เอาอีกเครื่องซื้ออยู่อ๋อได้ครับผมเดี๋ยวใครที่ซื้อแล้วแต่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้เนี่ยเช็คตัวเองดูนะครับว่าอยู่ในกลุ่ม EP 11หรือยังก็ส่งสลิปมาเฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับหรือตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่ม คือได้คุยกันรายแรง บอกครับ FC เอา มีเรื่องอย่าง กับ มีเรื่องอะไรระดับกับอรดีแบนคือได้คุยกันอ๋อมันเป็นการประชุมประจำปีพี่เพิ่งมาติดตามเหรอครับ เราทำวงมา 4-5 ปีเราประชุมกันทุกปีอยู่แล้ว การทำงานนี่มันต้องประชุมกันนะครับพี่ แม่นบ่ครับ มันต้องประชุมกันเราเป็นวงที่มีระบบที่มาตรฐานพอ นะครับในทุกๆมิติเราก็เลยต้องมีการประชุมมันเป็นหลักสากลของการทำงานอยู่แล้ว มันบ่เป็นเรื่องที่ต้องสงสัยเลยครับผมก็โพสต์อยู่ว่าเป็นการประชุมประจำปี เรื่องรถชนอ๋อรถชนมันไม่ได้เกี่ยวครับอันนั้นเขาเคลียร์ไปแล้วจริงๆมันคือเขาคนที่เอาไปโพสต์เนี่ยมันเหมือนรุนแรงแต่รถ มันก็ธรรมดาครับการเดินทางมันก็ต้องมีบ้างแต่ที่จริงแล้วถ้าผม หรือแอนไม่ได้โพสต์อะไรเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงหรอกถือว่าเราเป็นมันเป็นปัญหาที่เราจัดการกันได้แล้วมันเป็นเรื่องปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับเราก็มี เราเข้ากับ แก้ไขกันโดยหลักการวิธีการ คำถามตลกมากเหมือนคนไม่เคยทำงานแมนอยู่ที่จริงทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีประชุมขนาดเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยเขายังมีการประชุมประจำเดือนประจำปีถูกไหมต้องประชุมทุกเดือนถูกไหมครับแต่เนี่ยคุณแอนเขาไปทำงานตลอดทั้งปีเนี่ยได้อยู่กับลูกน้องอยู่แล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็คุยกันปรับกันเปลี่ยนกันอยู่ทุกวันเพื่อผลงานนั่นแหละครับ แต่อันนี้ประชุมใหญ่1 ปีมาเจอกัน1 ครั้งแบบเป็นทางการเนี่ย มันก็แค่นั้น มีเรื่องอีหยัง บอยน่ารักมากมายขอบพระคุณครับพอไงเราเพิ่งมาติดตามติ แมนจริงๆถ้าคนติดตามจะรู้ว่าเรามีประชุมทุกปีอยู่แล้ว <coughs> เปิดงานแล้วขึ้นจากทุ่มครับของผมปีนี้โชว์เร็วครับ4 ทุ่มได้ขึ้นแล้วครับ ชอบไดเป่าผมบอสทนมากๆแอนซื้อมาให้ใหม่แล้วครับ แต่ว่าผมว่ามันยังใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ของเขา ผมจะบอกว่าทำไมผมไม่อยากเปลี่ยนอันนี้เป็นไดที่แอนอรดีตอนนั้นเรามารับแอนมารับเชิญเรายังไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำ เขาก็จะบางทีเขาก็จะแต่งหน้าเองแล้วก็เอาไดมาทิ้งไว้ที่นี่เพราะว่าแต่ก่อนก็บางงานก็มีช่างแต่งหน้าบางงานก็ไม่มีถ้างานไหนไม่มีก็คือจะแต่งเองก็เลยเอาไดมาไว้ทิ้งไว้กับผมที่นี่ แล้วทีนี้ผมก็เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้ใช้เลยมันเป็นไดของแอนอรดีนี่แหละถามเล่าก็จำได้
ต้นจากแสง
เป็นไดที่แอนเอามาทิ้งไว้ตั้งแต่ แรกๆที่มารับเชิญใจเกินร้อยเลยครับผมก็เลยเก็บไว้
ที่แสนอบอุ่น จากทุ่งนาที่เคยใช้เป็นเวทีฝึกซ้อมร้องเพลง
เห็นบอข่อยเห็นความสำคัญ ทุกเม็ดอีหลีเด้
นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อ
ของเมียข่อยนั่น แม่ดีใจมากที่ได้เข้ามาขอบพระคุณครับติดตามตลอดเลยเข้าใจทุกเรื่องขอบคุณครับผม
บอย ศิริชัย ผู้ซึ่งมุ่งมั่น ที่จะนำพาศิลปะหมอลำ
มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกครับบอยกับแอนคือมีอะไรคือเล่า
ให้ก้าวไปในทิศทางที่สดใสที่สุด
แล้วก็เล่า ตามความเป็นจริง
ตลอด 9 ปีที่ผ่านมา
ไอ้กีวีมาลาบวชได้
เราได้หล่อหลอมศิลปินที่เคยเป็นเพียงเครื่องดนตรีเล็กๆให้กลายเป็นศิลปะที่ยิ่งใหญ่
โอ้สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อยู่เมืองไทยบอกให้อยู่ต่างประเทศนี่ครับ
และตระการตา
บอสเป็นคนแต่งหน้าทำผมนิดเดียว
เราสร้างสรรค์เวทีที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง
ช่วงลำก็จะเติมเข้าไปให้มันเข้มกว่านี้ครับแต่ว่าช่วงร้องเพลงก็จะประมาณนี้แหละครับ
เพื่อนำพาวัฒนธรรมอีสานให้ก้าวไกล
ไดน้องซื้อมาทีละลึกแม่นครับทีละลึก
และเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ แต่ทุกความสำเร็จ
คือไอแถละบอสไอครับมีเสลด
ที่ปรากฏ ที่เกิดขึ้น
ผมไปหอสนามบินผมไปคากเสลดออกมาเป็นก้อนเหมือนกันเพราะว่า
ไม่เคยมีครั้งไหน ที่เราเดินเพียงตาม
แต่นอนได้นอนเยอะมากครับนอนแสบจัด เมื่อเช้านอนน่าจะนอนประมาณ6 โมงเช้ามาตื่นอีกทีบ่าย 2คุณแอนปลุก <laughs> นึกว่าไม่ทันเครื่องแต่พอมาดู
ทุกครั้งที่เราเหนื่อย
ที่เราเช็คอินนะครับ
ท้อแท้
มันถึง
เราก็มีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
เครื่องมันออก
ที่คอยส่งแรงใจ
บ่าย 30 นาที
เปรียบดั่งสายลมที่พัดให้ต้นกล้าเติบโต
ก็เลย รีบอาบน้ำ
และ ในวันนี้รวงข้าวแห่งความสำเร็จ
แต่งตัวแอนเรียกแก๊ปมาก็พอดีพอมาอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นรถมาเลย
ได้สุกอย่างเต็มที่ พร้อมที่จะมอบความสุขให้ทุกคน
เข้าใจเราแล้วเป็นอย่างคือบ่อยากเอาถิ่มขนาดพังแล้ว อีกของเมียเล่านี่เองใช่
และในวันนี้
สังเกตจากคอมเมนต์ชมรมใหญ่ติงว่า
การเดินทางที่มุ่งมั่นตลอดทศวรรษ
อะไรดี
ได้นำพาพวกเรา
ก็ดีหมด
จากจุดเริ่มต้น
เหลือแค่ระบบเสียง
จากดินสู่ดาว
เบสจะดังกลบ
ที่เจิดจรัสบนท้องฟ้า
เครื่องอื่นเอา ผมแจ้งมือมิกไปแล้วครับผม
แห่งวงการหมอลำ
ได้ครับผมเดี๋ยวแก้เดี๋ยวปีหน้าซื้อใหม่เลยครับ เพราะว่าผมใช้มา3 ปีแล้วครับผม มืออื่นบันคำมาโฮแม่สิไปยุลาขอบพระคุณครับเท่าที่ติดตามมาพ่อบอยเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก
เวียน
ใดก็มีสตอรี่ด้วยจ้าครับ
ไม่พร้อม สำหรับทศวรรษแห่งความยิ่งใหญ่
<coughs>
บอย ศิริชัย และคณะหมอลำใจเกินร้อย
นึกแล้วว่าใดอันนี้ต้องมีความหมาย มันเป็นไดที่แอนเอามาทิ้งไว้
พร้อมแล้ว ที่จะมอบความสุขความยิ่งใหญ่อลังการ และตราตรึงใจที่สุดให้กับมิตรรักแฟนเพลง
คิวงานปีหน้าตอนนี้น่าจะที่ประมาณ160กว่าคิวแล้วครับ
ของเรา
เริ่มแสดงแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตแบบได้ลงไลฟ์ก่อนนะครับ ทุกคนขายบัตรช่วยกันนะใครที่ซื้อกลุ่มปิดแล้วก็ช่วยขายช่วยโพสต์ช่วยแชร์ลิงก์นะครับ แล้วก็ช่วยไปเรียกเพื่อนๆ ในกลุ่มบ้าน AB ของเรามาช่วยซื้อหน่อยมืออื่นบ้านเฮามีบุญเด้พี่น้อง แต่ใครที่ยังไม่ซื้อก็กดลิงก์ที่ปักหมุด เลยนะครับ อันกำลังเว้าวานปีนี้ดีเนาะบ่ค่อยได้ถือยาบ่ค่อยได้มีห่อยาว่าซั่นถ้าใครบ่เว้าซะคันเว้าแล้วมันเป็นจังซี่ ผมมีเม็ดฟูลายเสมหะอยู่ครับนี้อย่างดีนะ อยากถ่ายรูปน้ำอายเด้จากคนชัยนาทมาเลยครับ วันนี้ซ้อมาด้วยไหมคะซ้ออยู่พัทยาครับผม งานชุมพลบุรีสนุกมากขอบพระคุณครับเดี๋ยวปีหน้าไปอีก แอปนิวสมบูรณ์ครับผู้บักไง น้องฮักพี่ก้อยเนาะ แอปนิวน่ะน้องฮักพี่ก้อย เอาไปล่างไงเนี่ย ไปล่าง ผมจะกินเม็ดฟู แต่มันใส่น้ำเยอะไม่ได้ เหมาแล้วจ้าช่วยกันขายบัตรนะครับทุกคน พรุ่งนี้บอยแอนที่กาฬสินธุ์ <coughs> ไม่เป็น เดี๋ยวสื่อพี่ก้อยยังบ่ทันสื่อติ สยามเมืองยิ้ม ไปเอายาพ่นคอให้หน่อย น่าจะอยู่หน้าเบาะพี่ หลังเบาะคนขับ <coughs> เมาตั้งแต่เปิดวันแรกๆเลยค่ะสบายใจดีขอบพระคุณพี่พิมพรนะครับ ซื้ออีกพี่ก้อยซื้อแล้วซื้ออีกเร็วๆ เดี๋ยวทุกคนต่อไปเนี้ยจะมีบอสแคร์ใน TikTok แล้วนะตอนนี้ทำระบบแล้ว ครับ <coughs> เป็กก่อนเด้อ ท่านซะเพิ่งไอนี่ได้แม่เพิ่งไอวันนี้นะ ปึ๊บ น้องสองห้องเจอกันจ้าปีหน้าเหมือนเดิม <coughs> โอ้ย ไปลำบากย้ำลองเพลงดิวันนี้ เดือนกุมภาเจอกันที่บ้านโกธาขอนแก่นครับแม่ ดีจังค่ะ ในติ๊กใช่ครับเดี๋ยวผมกำลังเตรียมระบบใน TikTok ช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้ไลฟ์ขายเดี๋ยวให้น้องมัดทำแล้ว มาไอแถบอดไอข้างยี่ลีครับมันมีเสลดมันก็เลยไอเดี๋ยวกินยาละลายเสมหะ เย็นจิตพรเทวีลงใน TikTok เป็นตะเลียตัวเราบ่มีบ้านอยู่โอ้ยทุกคน แต่จักสิว่าจังใดล่ะเนาะเพิ่นดังระดับนั้น เจอกันอยู่ที่อำเภอวังยางพี่บอยหล่อมากขอบพระคุณครับ เปกยาลงไปบ่อย นี่เป็นยานะครับไม่ใช่เหล้านะ เมาตลอดขอบพระคุณครับผม คืนวานนี้พักที่ไหนครับ ผมไปกรุงเทพครับ แม่สั่งในต่อไม่เป็นสั่งในต่อไม่เป็นก็สั่งในเพจเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมครับแม่ครับ ดังทะลุจอไลฟ์สดมาเลยเสียงเพราะมากมายขอบคุณครับ สวัสดีครับช่องนี้อร่อยแน่พี่ปุ้ย ดีเลยครับ ลองทำแล้วครับกำลังทดสอบเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละวันสองวันเนี่ยพี่ทิชา ตกลงกับคุณแอนแล้วบอกว่า แม่ศรีนวลสวัสดีครับ บอกว่าถ้าเธอไลฟ์สดช่วยปักตะกร้าให้หน่อยนะเขารับปากแล้ว แต่จริงๆผมไม่อยากให้เขาแตะครับเผื่อมี brand ambassador เข้า เพราะของเราดีเราขายได้อยู่แล้ว ไม่ค่อยเห็นหนูนะโอ้ยลงไปตั้งแต่ พ่อสอใดพุ่นน่ะ หนูนะลงไปตั้งแต่พ่อสออหย่างบุเหลวไปตะโดนแล้วไปอยู่ใส่มั่งสิแล้วบ่ติดตามกันเนี่ย โอเคเดี๋ยวผม เปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นร้องเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มปิด EP 11 ในวันพรุ่งนี้นะครับแอนอรดีบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยที่ บ้านคำมะโฮอำเภอ ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมหวังว่าจะได้พบกับทุกท่านในกลุ่ม EP 11 นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างหรือไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับใครที่ซื้อแล้ว บอกคนที่ยังไม่ซื้อรีบซื้อใครที่ ยังไม่ซื้อก็รีบซื้อเถอะครับครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับ127 บาทสวัสดีครับ